สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้วันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 บุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะนำอะไรต่อมิอะไรมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ชมกัน และโดยเฉพาะการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย มันได้หรือยังภูเก็ตบอกว่าฉีดไป 60% แล้ววัคซีน 60% แล้วและจะเปิดให้มีการท่องเที่ยววันที่ 1 กรกฎาคม แต่หลายท่านที่ฟังผมอยู่ทั่วประเทศนี้ เรากำลังเข้าคิวไปฉีดมันแน่นอน เราจะมีภูมิต้านทาน หมู่ ภูมิต้านทานส่วนบุคคลพอฉีดมากๆก็เป็นภูมิต้านทานหมู่ พอมีภูมิต้านทานหมู่ไม่ใช่หมายความว่า เราจะไม่ติดโควิด -19 นะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ติดโควิดนะครับมันมีโอกาสติดโควิดถ้าเราไม่ใส่หน้ากากไม่ล้างมือและไม่ยืนระยะห่าง แต่การฉีดวัคซีน มันทำให้เราทุเลาลงไม่ถึงกับตายคือเรามีภูมิต้านทานไง ผมก็เลยเรียกร้องพี่น้องทั้งหลายประชาชนทั้งหลายว่าถ้าท่านยังไม่ฉีดวัคซีน เหลียวมามองหน่อย เหลียวมาดูหน่อยนั่นก็คือ การสร้างภูมิต้านทานส่วนบุคคล สร้างให้คุณแม่สร้างให้คุณพ่อที่บ้านสร้างให้ลูกสร้างให้หลานถ้ารักลูกรักหลานรักพ่อรักแม่รักปู่ย่าตายายรักพี่ป้าน้าอาผมก็เลยแนะนำไอ้เบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ยในทางวิชาการ มันสามารถสร้างภูมิต้านทานได้ ตำราหลายตำราที่ผมซื้อมาอ่านเนี่ยมันชัดเจนครับ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมันมีมา20 ปีแล้ว ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้สู้กับสงครามเชื้อโรคที่โลกเรียกว่าโรคแอนแทรกสหรัฐอเมริกามันสู้กับไอ้ซัดดัมอิรักมันก็ผลิตแป้ง เหมือนกันในแป้งมันมีเชื้อไวรัสครับใส่ซองจดหมายส่งให้คนอเมริกันคนอเมริกันฉีกซองสัมผัสแป้งตายหมดตอนนั้นเขาเรียกว่าสงครามเชื้อโรค สหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีชื่อจอร์จบูชครับจอร์จบูชเป็นประธานาธิบดีสู้กับไอ้ซัดดัม มหาลัยหลายแห่งที่มีชื่อเสียง เขาก็นำเรื่องนี้ มาวิจัย นำเรื่องเบต้ากลูแคนมาวิจัยเขาวิจัยจากอะไร จากพืชหลายชนิด ในเห็ดหลินจือก็ มีสารเบต้า1316นะในเห็ดหลายชนิดก็มีแต่ที่มันทำเป็นการค้าได้เนี่ย ก็คือ การเพาะเลี้ยงจากยีสต์ขนมปัง สกัดยากมากต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการสกัดยีสต์ขนมปัง สกัดแล้วมันจะมีสาร 1 1.1 1.1 1.3 1.6 กลูแคน ไอ้ตัวเนี้ยมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายนอกจากสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแล้วมันยังรักษาโรคได้ในตำราเขาใช้คำว่านี้ครับเขาใช้คำอย่างนี้ครับเขาใช้คำว่าป้องกันและรักษา ฉะนั้นมันป้องกันโรคได้และช่วยรักษาโรคได้ป้องกัน โรคติดเชื้อทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปาราสิตเชื้อแบคทีเรีย มันเจอเชื้อพวกนี้มันปลาดเข้าไปฆ่าไอ้เชื้อพวกนี้หมดครับ นี่คือเรื่องราวของเบต้ากลูแคน ซึ่งผมเอามาพูดยาวไม่ได้พูดสั้นๆเพียง2นาทีถ้าท่านสนใจหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างผมโทรศัพท์เข้าไปถามได้แล้วท่านจะได้ข้อเท็จจริง นะได้ข้อเท็จจริงจากตำราหลายเล่มที่ผมเอามาอ่านให้ฟังอย่างเล่มนี้ครับเบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกัน เขียนโดยดร.วิทยากดุมพะแล้วในตำราเล่มนี้มันก็บอกกันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปัง เป็นเบต้ากลูแคนที่มีสรรพคุณที่ดีที่สุดและมีความปลอดภัยสูงที่สุดสร้างเพิ่มภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องและกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นะถ้าท่านสนใจก็จดหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างแล้วก็โทรศัพท์มาคุยกัน วันนี้ขึ้นหัวเรื่องอย่างนี้รายการบุญรวีตีข่าว คนงาน ยากจนตกยากเขาเรียกว่าตกงานยากจน เวลานี้คนตกงานกันมากมายในระบอบประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์ทำพังฮะ ไม่มีงานทำ อาจจะโทษไอ้โควิดมันมาทำให้คนไม่มีงานทำนั่นก็คือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็คือมาจากระบอบประชาธิปไตยที่เราไม่เป็นประชาธิปไตย เราเป็นระบอบประยุทธ์ แต่ถ้าเราเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ต่างชาติเขาจะตัด GSP เราทำไม ต่างชาติเขาจะตัดสิทธิทางภาษีเราทำไม ในสหรัฐอเมริกาปีที่แล้ว2ครั้ง ครั้งแรกและครั้งที่2 31 ธันวาคม 2563 เขาตัดสิทธิทางภาษีจากสินค้าที่ส่งไปในสหรัฐอเมริกา ในยุโรปเขาตัดสิทธิทางภาษีเรามานานแล้ว ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเมื่อปี 2557 พอวันที่ 1 มกราคม 2558 เขาตัดเลยตัดสิทธิทางภาษีเลยคุณส่งสินค้าจากเมืองไทยไปคุณต้องเสียภาษี แล้วฉะนั้นโรงงานที่อยู่ในเมืองไทยมันอยู่ให้บ้าทำไมล่ะครับมันก็ย้ายไปอยู่เวียดนาม มันย้ายไปอยู่เวียดนามโรงงานญี่ปุ่นย้ายกลับไปอยู่เวียดนามไปอยู่อินโดนีเซียไปอยู่นู่นอยู่นี่ก็ทำให้โรงงานต่างๆในเมืองไทยเนี่ย ถดถอยไปเยอะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่ญี่ปุ่นมาตั้งอย่างโตคิวที่มาบุญครอง มาอยู่30 ปีย้ายไปแล้ว เขามองว่าประเทศเราเป็นประเทศมาเฟียครับ ฉะนั้นโรงงานใหญ่ๆที่มีพนักงาน 2,000-3,000 คนเนี่ย แทบจะไม่มีแล้วในประเทศไทย ผมบอกให้ก็ได้10 อันดับแรกของโรงงานยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยเป็นของต่างชาติทั้งนั้น เป็นของต่างชาติทั้งนั้นเพราะเราได้ GSP จากยุโรปจากอเมริกาจากออสเตรเลียรายได้ส่งออก50โรงงานแรกเนี่ย ท่านเชื่อไหม 70% ของ GSP ซึ่งเราได้สิทธิทางภาษีเขาเลยมาตั้งโรงงานที่นี่ แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาปี 2557 ประเทศคู่ค้าพวกนี้เขาหยุดเจรจากับเรา เขาหยุดเจรจากับเราแล้วก็ตัด GSP 50 บริษัทส่งออกในรอบ10 ปี จะเห็นว่า50บริษัทเนี่ยไม่ใช่บริษัทคนไทยเลยครับ บริษัทคนไทยมีแต่ อะไรโรงงานยางพารานอกนั้นไม่ใช่ คนไทยเคยมีรายได้จากการทำงานในโรงงาน คนไทยเคยมีรายได้จากการส่งออกแรงงานไปซาอุดิอาระเบียไปตะวันออกกลางไปเกาหลีเวลานี้ต้องกลับมานอน เอามาเขือจิ้มปลาร้าอยู่กับบ้าน ส่งออก 70% อยู่ในมือ50บริษัท เราเคยส่งออกปีละ4ล้านล้านนะ ปีละ4ล้านล้านปีที่แล้ว7เดือนแรกเหลือแค่6แสนล้าน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 3.9% แล้วเราจะอยู่ได้ไง มันน้อยกว่าเงินที่แจกให้พี่น้องประชาชนไป7เดือนอีก ไปดูเวียดนามเขานายกเนี่ยเขามีกึ๋นมีสมองนายกเขาเก่ง นายกเวียดนามเขาชื่อนายกเหงียนซวนฟุก เหงียนซวนฟุก เวลานี้เวียดนามเขาเป็นเสือแห่งเอเชียครับ เราเป็นแมวแห่งเอเชีย เราเคยส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ถอยหลังมาอยู่อันดับ3อันดับ4เราเคยส่งออกทุเรียนของเรานี่ใครก็ชอบหอมหวานอร่อย กลายเป็นสินค้าส่งออกที่แพ้เวียดนามแล้วเวลานี้ เวียดนามส่งออกเป็นอันดับหนึ่งซึ่งผมเล่าให้ฟังในรายการบุรวีตีข่าววันก่อนนี้ โรงงานไปย้ายไปอยู่เวียดนามพี่น้องประชาชนคนไทยคนที่ชมรายการบุญรวีตีข่าวท่านสังเกตไหม ท่านสังเกตไหม ก่อนปี 2530 คนไทยเตะฝุ่น บ้านเราเป็นประเทศเกษตรกรรม หลังจากนั้นญี่ปุ่นย้ายฐานผลิตมาอยู่เมืองไทย ก็ทำให้คนไทยได้งานทำในโรงงานญี่ปุ่น แต่เวลานี้มันกลับกัน คนไทยอยู่ในกรุงเทพไม่ได้ไม่มีงานทำบางคนไปอาศัยวัดกินข้าวไปอยู่นอนตามลานวัดแถวชลบุรีแถวกรุงเทพไปดูคลองผดุงกรุงเกษมใกล้สนามหลวงเกลื่อนไปหมด ไม่มีเงินค่าเช่าบ้านไม่มีเงินค่าเช่าหอเขาไล่ออกจากหอเขาไล่ออกจากบ้านทำงานไม่ได้สตางค์คนขับแท็กซี่ตายโหงไม่ได้ค่าจ้างเถ้าแก่ลดเงินค่ารถให้แล้วยังไม่มีปัญญา ที่จะหาเงินเข้าบ้าน เป็นค่าโรงเรียนให้ลูกเป็นค่าขนมให้ลูกเป็นค่า เช่าบ้านเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่ายารักษาโรคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้หรือต้องไปผ่อนส่งนู่นผ่อนส่งนี่นี่คือคนไทยในเวลานี้ ใครที่ทนไม่ไหวก็กลับไปทำนาอยู่กับบ้าน เหมือนกับรัฐบาลรู้ว่าวันหนึ่งพวกคุณต้องกลับไปทำนาเขาเลยออกกฎหมายให้ไง ออกกฎหมายว่าใครจะไปไถนาต้องมีใบอนุญาตไถนาไง นี่คือความคิดความอ่านเขา แล้ววันนี้เขาก็มีความคิดความอ่านของเขาว่า เขาจะสร้างหนึ่งตำบลหนึ่งโรงจำนำ ผมว่าเฮ้ยนี่มันบ้าแล้วจะไปเลียนแบบทักษิณหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ นะตอนนั้นน่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์น่ะมันดี ไปที่ไหนเราเป็นประเทศประชาธิปไตยใช่ไหมเขาก็ต้อนรับสินค้าไทย ไปที่ไหนวางกันพลึบหมดในตลาด ผมไปเยอรมันผมไปฝรั่งเศสผมไปอังกฤษผมไปเบลเยียมผมไปสหรัฐอเมริกาผมไปออสเตรเลียผมไปญี่ปุ่นผมไปหลายๆประเทศ ผมเป็นคนซอกแซก วางกระเป๋าในห้องเสร็จผมจะนั่งแท็กซี่ไปไชน่าทาวน์ผมไปดูด้วยความชื่นใจ ด้วยความชื่นใจที่เห็นอาหารไทย ที่เห็นอาหารไทยที่เห็นสินค้าไทยที่เห็นเครื่องครัวไทยและที่เห็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยไม่ว่าจะเป็นยาหม่องยานวดแผนโบราณ หรือสมุนไพรอื่นวางขายกันเกลื่อนแม้กระทั่งกะปิน้ำปลากุ้งแห้ง นะเครื่องครัวเครื่องอาหารครัวต่างๆเราชื่นใจครับเพราะพวกนี้เงินทั้งนั้นที่จะกลับมาสู่ประเทศไทยแต่วันนี้ว้าเหวครับ ถ้าไปวันนี้เราไม่เห็น พี่น้องประชาชนที่ฟังบุญรวีตีข่าวหรือตอนเช้าที่ฟังรายการข่าวทะลุไมค์ย่อมยืนยันได้ เพราะรายการทางโซเชียลที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่มันจะมีเฉพาะในเมืองไทยไม่ใช่มันคนไทยจะได้ฟังได้ชมได้ มันไปทั่วโลกครับ ท่านกำลังดูอยู่ ท่านกำลังดูผมอยู่ที่เอธิโอเปียท่านกำลังดูผมอยู่ผมที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ไต้หวันอยู่ฮ่องกง อยู่ แฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าอยู่ลอนดอนหรือว่าอยู่ปารีสหรือว่าอยู่ในเดนมาร์ก นะหรือที่อยู่อัมสเตอร์ดัมหรือที่ไหนก็แล้วแต่ท่านดูผมได้ ท่านย่อมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริง อยากช่วยคนไทยเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอยากซื้อข้าวสารไทยแต่ข้าวสารไทยมันดันแพง มันดันแพงกว่าของข้าวสารที่ไปจากเวียดนามหรืออินเดีย แล้วแพงเยอะด้วยครับ เหมือนกับเราอยากจะอุดหนุนทุเรียนจากเมืองไทย อุตส่าห์ไปซื้อนะเป็นเงินไทยลูกละ 3,000 4,000 บาทแกะมาเนี่ยโอ้โหทุเรียนอ่อนครับ ผมฟังแล้วผมก็สะท้อนใจเห็นใจพี่น้องคนไทยที่อยากจะกินทุเรียนในบ้านเราแต่ก็ได้ทุเรียนอ่อน นี่เขาเรียกลาวต้มลาวครับไทยต้มไทย มาตรการเรามีอยู่แล้วว่าห้ามส่งไปขายแต่ก็ยังส่งแต่คนส่งไม่ใช่คนไทยเป็นคนจีน คนจีนที่มาตั้งโรงในเมืองไทย <coughs> หอบเงินมา ลงทุนตั้งบริษัทในเมืองไทยใช้คนไทยเป็นนอมินี 51% แล้วคนจีน 49% ทำมาหากินมีรายได้ส่งไปเมืองจีนเขาค้าขายกันที่เมืองจีนทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็จ่ายเงินกันที่นั่นเราแทบไม่ได้ภาษีอะไรเลย นี่คือบริบทนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจาก การที่เรา ปกครองในระบอบประยุทธ์หรือระบอบประชาธิปไตยที่ไม่เต็มใบที่สลึงเดียวอย่างที่ผมบอก มันไม่ครบบาท ประชาธิปไตยไม่ครบบาทรัฐบาลไม่ครบบาทสภาไม่ครบบาทมันแค่สลึงเดียว นะปี2530เรื่อยมาเนี่ย2520เราเป็นอะไรเราเป็นเกษตรกรเราเป็นเมืองเกษตรพอหลังๆมาเราเป็นเกษตรอุตสาหกรรมแล้วมีญี่ปุ่นมาตั้งโรงงาน นะแต่วันนี้คนไทยต้องกลับไปทำนา โรงงานหลายแห่งต้องอพยพไปอยู่เวียดนาม หลายบริษัทที่ท่านรู้ไม่ว่าจะเป็นพานาโซนิกหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอยู่เมืองไทยเขาจ้างงานได้700ตำแหน่ง นะเขาเอาเงินในที่700ตำแหน่ง ไปจ้างที่ไหนไปจ้างเวียดนามเขาได้คนงานถึง 4,000 ตำแหน่ง ถามทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะค่าแรงเขาถูกกว่าเราค่าครองชีพเขาถูกกว่าเราเพราะรัฐบาลได้ควบคุมค่าครองชีพยังไงล่ะ นายกเขาดีเขาพัฒนาเทคโนโลยี เขาสู้กับญี่ปุ่นเขาสู้กับจีนเขาสู้กับเกาหลีเขาพัฒนาแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นของตนเอง นะพานาโซนิกเนี่ยมาเปิดในเมืองไทยเมื่อปี2522นะเสร็จแล้วพอปีที่แล้วเขาย้ายไปอยู่เวียดนาม แล้วในเวียดนามเนี่ยญี่ปุ่นมาลงทุนเมื่อปี2562เนี่ย200กว่าโครงการลงทุนไป 70,000 กว่าล้านพอปี63ปีที่แล้วลงทุน108โครงการ เอาเงินมาลงทุน 60,000 เกือบ 70,000 ล้านครับ เพราะอะไรเพราะเขามีข้อเสนอที่ดีนายก เหงียนซวนฟุกของเขาเก่ง ค่าจ้างแรงงานของเขา260 บาทต่อวันของไทย300กว่าบาท316 บาทแต่ของไทยมันแพงไข่ไก่แพงเนื้อแพงหมูแพง แพงหมด นะเงินเดือนเท่านี้ค่าใช้จ่ายค่าจ้างเท่านี้300ยังไม่พอเลย500ยังไม่พอเพราะรัฐบาลไม่มีมันสมองไม่มีกึ๋น ไม่มีกึ๋น เพราะว่าสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันจะต้องไม่แพง ขนาดประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาคุณไปซื้อไข่ไก่สิคุณไปซื้อเนื้อไก่สิไปซื้อเนื้อหมูสิ ไม่แพงเลยครับ ไข่ไก่ถูกกว่าเมืองไทยอีก นั่นเขาทำได้เพราะเขามีสมองครับ เขามีสมอง ปรากฏว่าเวลานี้เวียดนามมันถึงพุ่งจีเลย GDP เวียดนามเป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนนะครับ สิทธิประโยชน์เขายกเว้นภาษียกเว้นเครื่องจักรนู่นนี่นะแต่ไทยเราเนี่ยเวลานี้เราติดกับดักไปอุดหนุนเจ้าสัว ไปอุดหนุนเจ้าสัว คนรวยรวยเหลือล้นคนจนจนเหลือหลายช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยมันห่างกัน ไอ้คนรวยไม่มีจะกินเวลานี้อยู่ไม่ได้ฆ่าตัวตาย ไม่มีงานทำรัฐบาลไม่หางานให้ ไม่หางานให้วันนี้จ่ายกันคนละครึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งชาวบ้านจ่ายครึ่งหนึ่งและเตรียมจ่ายเงินตรงนี้หมดตรงนี้จงเจงบงขัดหมดตูดครับไม่รู้จะเอาที่ไหน กำลังจะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ จะสำเร็จหรือไม่ผมไม่รู้แต่การเตรียมการของรัฐบาลเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยว่าคุณเตรียมการแล้วจะประสบผลสำเร็จ ผมไม่ใช่ดูถูกดูแคลนแต่ผมพูดไว้วันนี้เลยว่าคุณไม่มีทางประสบผลสำเร็จ ถามว่าผมพูดทางนี้ทำไม ผมพูดอย่างนี้ทำไมไม่ได้ให้กำลังใจผมให้กำลังใจแต่ไปดูบริบทของคนยุโรปจะมาเที่ยวไหม เขาจะมาเที่ยวไหมในเมื่อประเทศไทยเป็นพื้นที่สีแดง ในเรื่องของโควิด นักท่องเที่ยวเขาแห่เข้ามากลับไปถ้ามาติดโรคในเมืองไทยประกันเขาไม่จ่าย เขาไม่จ่ายประกันคนมาจากสหรัฐอเมริกาไม่จ่ายประกัน เขารังเกียจประเทศไทยเหมือนที่สหประชาชาติบอกว่าเป็นประเทศที่น่าละอาย พี่น้องประชาชนยากจนพี่น้องประชาชนตกงานนี่คือระบอบประยุทธ์ที่ทำให้พังไงล่ะครับ แต่ถ้าเราเป็นประชาธิปไตย เราเป็นสากลประชาธิปไตยเราสามารถจะคุยกับเขาได้เจรจากันได้เฮ้ยยุโรป EEC สหภาพยุโรปมานั่งคุยกันเราเป็นประชาธิปไตยแล้วอำนาจมาจากประชาชนแล้วกฎหมายเฮงซวยไม่มีแล้วกฎหมายที่ร่างโดยสนช.โดยประยุทธ์เป็นคนตั้งสมาชิกของเขาเองไม่มีแล้วควรจะโละออกไปหมด แล้วนั่งเจรจากันใหม่กับรัฐบาลสหรัฐกับรัฐบาล EEC แน่นอนเขาต้องมีความเมตตาเพราะเราเป็นประเทศด้อยพัฒนา เมื่อเขาเจรจากันแล้วเราส่งสินค้าจากไทยไปเนี่ย เราไม่เสียภาษีศุลกากรโรงงานมันก็จะกลับเข้ามา ที่พลเอกประยุทธ์บ่นว่าทำยังไงถึงจะโรงงานกลับเข้ามาท่านเคยบ่นไว้หลายเดือนแล้ว แล้วท่านก็ไปพาดพิงถึงสามกีบภาพถึงพาดพิงถึงคณะราษฎรว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกเตะถ่วงเป็นพวกมือไม่พายเอาเท้าราวน้ำทำให้โรงงานหนีทำให้โรงงานไม่กลับมา ท่านเข้าใจผิด ในต่างชาติเนี่ยเขาไม่ถือ ต่างชาติเขาก็มีการประท้วงกันครับ มีการประท้วงกันก็เป็นเรื่องปกติเพราะคนไทยอยากไฟฟ้าที่จะเห็นระบอบประชาธิปไตยไง แต่เวลานี้มันลงลึกแล้วรัฐบาลอยู่มา7 ปี อุ้มเจ้าสัว รวยกระจุกจนกระจาย เวลานี้เจ้าสัวรวยเอารวยเอา รวยเอาไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่เปิดหรือว่าร้านสะดวกซื้อซึ่งเปิดแม่งทุกมุมถนนเปิดหัวถนนกลางถนน ท้ายถนน ในประเทศคอมมิวนิสต์อย่างเมืองจีนเขายังไม่อนุญาตอย่างนี้เลย ในยุโรปหลายประเทศเขายังไม่อนุญาตในออสเตรเลียถามได้คนที่ชมผมอยู่ออสเตรเลียมีไหมมีเฉพาะในปั๊มน้ำมันที่อื่นก็ไม่ให้เปิด เขามีมาตรการของเขาแต่ของเราเนี่ยอุ้มเจ้าสัวแทบอุ้มเจ้าสัว วันก่อนเนี่ยสมาคม นายกสมาคมค้าปลีกค้าส่งโชห่วยจีอะไรล่ะยี่ปัวซาปัวหรือ SME เนี่ยเขาไปร้องสภาผู้แทน ผมก็นั่งดูข่าวนี้อยู่ ผมบอกมึงร้องไป แต่ไม่ได้ผล ไม่ได้ผลไม่มีใครอือไม่มีใครอะนะเพราะอะไรเพราะตอนเลือกตั้งมันใช้เงินพวกนี้หมดใช้เงินเจ้าสัวหมด แบมือขอเงินหมดเวลานี้เตรียมแล้ว แสนล้านจะทุ่มไปจะมาที่หนึ่งจะเอาที่หนึ่งจะครอบครองประเทศไทยเอาระบอบประยุทธ์ไล่ไป เอาระบอบประยุทธ์ให้อยู่ยั้งยืนยงไป20 ปี นี่คือที่มาพี่น้องประชาชนไม่เข้าใจแต่ผมอธิบายให้ท่านฟัง ว่ารัฐบาลเนี่ยสนับสนุนนักธุรกิจเอาเปรียบประชาชน สนับสนุนนายทุนต่างประเทศ สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบ สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบปล่อยปลาใหญ่ปล่อยรายใหญ่เข้ามาลงทุนปลาใหญ่กินปลาเล็กรัฐบาลเปิดช่องร่างกฎหมายช่วย เศรษฐีช่วยคนรวยอุ้มคนรวย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิทางภาษีเงื่อนไขข้อปฏิบัติ แพลตฟอร์มภาษีก็เดียวกัน คนค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับไอ้เศรษฐีที่ค้าขายใหญ่ๆใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน แล้วรัฐมีปัญหาจำได้ไหมเคยพยุงหุ้นให้เขา เอาเงินไปซื้อหุ้นจากเขาเขาขายหุ้นจะขาดทุนเอาเงินไปกองให้เขาถึง 8.9 แสนล้าน ไม่มีรัฐบาลที่ไหนเขาทำ แล้วคนที่ได้ผลประโยชน์ไม่ใช่ประชาชนคนไทยแค่ 4-5 บริษัทเท่านั้นที่ได้ผลประโยชน์ที่รัฐบาลไปอุ้มชูหุ้นไอ้ 3-4 บริษัทมันหนีไม่พ้นแล้วครับช.การช่าง CP ไทยเบฟพวกนี้ทั้งนั้นที่คุณอุ้มเขาอยู่ในเวลานี้ นี่คือประโยชน์ที่เขาได้ผมไม่ได้อิจฉาริษยาแต่ผมอยากจะพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบ ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนกับรัฐบาลชุดนี้ เวลานี้นับตั้งแต่ปีก่อนโรงงานปิดเป็นพันๆเป็นพันๆโรงงาน ขนาดใหญ่ก็คืออุตสาหกรรมสิ่งทอ12โรงงานไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์แวร์อะไรต่างๆซึ่งเป็นของคนไทยนะ ของคนไทยเขาปิดโรงงานไปอยู่เวียดนามหมด แต่บ้านเราความยุติธรรมไม่มีธรรมาภิบาลของคนเป็นนายกไม่มี การค้าสุราก็ผูกขาดอยู่ในกลุ่มหนึ่งทำไมไม่เปิดเสรีล่ะครับ ผูกขาดการค้าขายส่ง นะ ผูกขาดหมด แม้กระทั่ง สลากกินแบ่งรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลควรจะเปิดโอกาสเสรีให้พี่น้องประชาชนไปซื้อมาขายได้ แต่นั่นคือผลประโยชน์ก้อนใหญ่ของเขาที่เขาเตรียมไว้ที่จะถล่มเลือกตั้งในคราวหน้า เดี๋ยวผมจะไขความให้ฟังที่ขอนแก่น วันที่ 26 ผมจะไปเปิดป้ายศูนย์ประสานงานที่จังหวัดขอนแก่นแล้วจะไลฟ์สดแล้วจะพบกับพี่น้องประชาชนจะแฉเรื่องนี้ออกมา ถ้าใครสนใจไปฟังผมได้หรือเตรียมเปิดทาง Facebook นะ ขอบพระคุณจริงๆครับที่ท่านติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวตอนบ่ายๆและตอนเช้าที่ท่านเข้ามาชมข่าวทะลุไมค์กันทุกวันขอบพระคุณจริงๆที่เป็นแฟนคลับตัวจริง ที่เข้ามาสนับสนุนบุญรวีผมจะทำหน้าที่ของผมเท่าที่ทำได้เท่าที่โอกาสอำนวย เท่าที่โอกาสอำนวยถ้าท่านสนับสนุนอยู่แต่ท่านจะไปสนับสนุนเผด็จการหรือว่าจะไปเกาะขาเผด็จการเชิญพระคุณท่าน ผมไม่ห้ามท่านหรอก แต่ท่านจะยืนในหลักประชาธิปไตยเพื่อนำชาติบ้านเมืองไปสู่ประชาธิปไตยสากลเรามาร่วมกันขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ ช่วยกันชมโฆษณาและช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและช่วยกดติดตามให้รายการ บุญรวีตีข่าวไม่พลาดถึงเวลามาท่านจะรู้ว่ารายการนี้มาแล้ว ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ